สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูปานะคะครูปาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยสีสันแสนสวยที่มาจากธรรมชาตินะคะ สีที่นำมาจากธรรมชาติมีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปนะคะ แต่ว่าครูปาจะยกตัวอย่างให้2ชนิดก่อน สีที่ธรรมชาติที่มาจากใบไม้นะคะ มีสีเขียวซึ่งทำมาจากใบเตยเอาไปทำขนมได้ด้วยนะคะ แล้วก็สีจากดอกอัญชันที่ทำให้เกิดสีฟ้าหรือสีม่วงนะคะ แต่เด็กๆคะพอเด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้ว หลังจากจบคลิปวิดีโอ เด็กๆจะได้ฟังที่ครูฝนสรุปให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงนะคะว่าสีจากธรรมชาติเป็นสีจาก ธรรมชาติชนิดไหนหรือดอกไม้ชนิดไหนนะคะ หรือใบไม้ชนิดไหนเด็กๆจะได้รู้จักนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนจะไปชมคลิปต้องไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวครูปาพาไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
คำคล้องจอง7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ่ย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ เรียนรู้สีจากธรรมชาติ สีจากธรรมชาติก็คือสีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาตินั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช ผักและผลไม้ โดยการนำมาสกัดสี โดยมีวิธีที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าสีต่างๆรอบตัวของเด็กๆทำให้เกิดสีอะไรบ้าง ไปกันเลย สีเขียว เราสามารถสกัดสีเขียวได้จากใบเตย โดยการตำ คั้น หรือบดใบเตยออกให้เป็นน้ำ เราก็จะได้น้ำสีเขียวค่ะ ใบเตยสามารถนำไปรับประทานได้นะคะเด็กๆ ต่อไปสีฟ้า เราก็จะได้จากดอกอัญชันค่ะ บ้านใครมีดอกอัญชันบ้างคะ เด็กๆลองเอามาขยำดูสิคะ ก็จะเกิดสีฟ้าติดกับมือเด็กๆมาค่ะ ดอกอัญชันสามารถนำมารับประทานได้เช่นกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สีเหลือง เราก็จะสกัดสีเหลืองได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น ขมิ้น ฟักทอง ต่อไปสีม่วงนะคะ เราก็จะสกัดสีม่วงได้จากกะหล่ำปีสีม่วง หรือมันม่วง เด็กๆอาจจะนำกะหล่ำปีสีม่วงไปต้ม แล้วเราจะเห็นน้ำกลายเป็นสีม่วงสวยมากเลยค่ะ ต่อไปสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า กาแฟมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็มาจากเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะเด็กๆ สีแดง เราจะสามารถสกัดได้จากผลของกระเจี๊ยบและบีทรูทค่ะ กระเจี๊ยบสามารถนำมาต้ม แล้วก็สังเกตดูว่าจะมีสีแดงของกระเจี๊ยบออกมาค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอสีธรรมชาติที่เด็กๆได้ชมไปนะคะเดี๋ยวเรามาลงทบทวนกันนะคะว่าสีธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติชนิดใดได้บ้างนะคะ สีเขียวนะคะเกิดจากใบเตยค่ะ สีที่สองนะคะ สีแดงค่ะ เกิดจากดอกกระเจี๊ยบนั่นเองนะคะ ส่วนสีที่3นะคะ สีน้ำเงินหรือสีม่วงนั่นเองนะคะ เกิดจากดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ส่วนอย่างที่4นะคะ สีน้ำตาลค่ะ เกิดจาก เม็ดกาแฟนะคะ และอีกอย่างนึงนะคะ คุณครูแถมให้นะคะ คือสีดำนะคะ เกิดจากถ่านนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ สีจากธรรมชาติเด็กๆสามารถเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เรียนรู้จากสีธรรมชาติไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูนำมาฝากท้ายคลิปด้วยนะคะ หลังจากทำใบงานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ สัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ